นะครับน่าจะเป็นสองชั่วโมงครึ่งนะ พุทธมประกาศพร้อมกันทุกท่านทุกคน และท่านจะได้กรุณา กล่าว
ยังความร่มเย็นเป็นสุขแก่ปวงชนที่มาร่วมชุมนุมอยู่ณที่นี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงบำเพ็ญอยู่เป็นนิจ และปัทวันตรายทั้งปวง
น้อมว่า ขอบคุณครับ ที่อยู่เรียงแถวได้เลยนะเพื่อสะดวก
เชื้อสาย อะไรก็ตาม โยมก็ภาวนาในจิตว่า รับปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าจะมีใจคนก็ ครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกทุกท่านสุขภาพดี มั่งมีตลอดไป